อัศจรรย์ไก่ขาวที่โยมหลวนเป็นคนฝัน แกฝันว่าได้ช้างเผือกสองเชือกแม่ลูก เมื่อลูบคลำแล้วกลับกลายเป็นไก่ขาวไป เรื่องความฝันน่าจะเป็นเรื่องเล่น แต่ถ้าความฝันกลายเป็นความจริงขึ้นมาแบบเป็นตัวเป็นตนนี้ ความฝันนั้นมันก็น่าอัศจรรย์อยู่ไม่น้อย เรื่องไก่ขาวตัวนี้ก็เช่นกัน ทำให้ชาวบ้านทั้งพระทั้งเณรพากันแตกตื่นเหมือนกับทุกคนจะบอกว่ามันแปลกดีนะ ไก่ขาวตัวนี้เป็นไก่ของเจ๊กเบ้ ห่างจากป่าช้าที่พระอาจารย์กงมาพัก ระยะทางหนึ่งทุ่งนา และต้องข้ามไปอีกหนึ่งดอน ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ในบ้านเจ๊กเบ้นั้นมีไก่เยอะแยะ คืนวันที่พระอาจารย์กงมา มาถึงป่าช้าผีดิบ ก็เป็นวันเดียวกันกับที่เจ้าของไก่จะจับมันไปต้มยำ มาเลี้ยงพระในตอนเช้าเจ๊กเบ้เข้าไปไล่ตะลุมบอนจับมันในเล้า ตัวไหนก็ไม่เอา กะจะเอาตัวนี้มันอ้วนพีดีนัก เล้ามันสูงจับยังไงก็ไม่ได้ มันหนีตายสุดฤทธิ์ ในที่สุดเจ๊กเบ้หมดความพยายาม คิดไว้ในใจว่าพรุ่งนี้จะเอาใหม่ คือจะฆ่าด้วยวิธีใหม่ กลางคืนฆ่ายาก จะพยายามฆ่ากลางวันแสกๆด้วยการยิงเป็นต้น พอคิดอย่างนี้เสร็จก็เข้านอนเพราะความเหนื่อยล้าที่ไล่ฆ่าไก่ขาวไม่ได้ พอวันรุ่งขึ้นวันใหม่เท่านั้นแหละ ไก่ขาวตัวนั้นก็ได้ขันแต่เช้ากว่าเพื่อน เหมือนจะระบายอะไรบางอย่างที่อัดอั้นตันใจ ที่เขาเลี้ยงมาใช่อื่นใดนอกจากข้า สัตว์อื่นนอกจากเรานี้หนาไม่มีสัตว์อะไรที่จะซวยเท่า คือเขาเลี้ยงดีอย่างไรก็เพื่อข้าแกงเท่านั้น เพื่อนที่ซวยที่อยู่ไม่ไกลนักอยู่ข้างคอกใกล้เคียงก็คือหมูตอเล็กๆ เจ๊กเขาก็เลี้ยงดีเหมือนกันกับเรา แต่พอโตขึ้นอ้วนๆหายไปทุกที สงสัยไปตาย คิดอย่างนี้ไก่ขาวก็จิตใจไม่ดี เดินกระวนกระวายระมัดระวังภัยในวันนี้เป็นพิเศษ เพราะเมื่อคืนนี้รอดมาได้ วันนี้อาจจะไม่เป็นเช่นนั้น คิดคิดเสร็จก็คุ้ยเขี่ยหาอาหารแต่เช้ามืด เพื่อตุนเอาแรงพร้อมๆกับความไม่มั่นใจในการลอบหนีออกจากบ้าน พอได้เวลาอรุณรุ่งมองเห็นพอสลัวสลัว แต่พอมองออกว่าอะไรเป็นอะไร เป็นเวลารำไร เมื่อพระอาทิตย์อุทัยส่องแสง ไก่ขาวก็รีบขัน กระโจนพุ่งโบยบินออกจากเล้า บินร่อนไปจับกิ่งไม้ขันไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ไปที่อื่น บันดันตรงมาที่ชายวัดที่ท่านอาจารย์กงมาอยู่พอดิบพอดี เจ้าของคือเจ๊กเบ้ก็ติดตามมาอย่างกระชั้นชิด พยายามไล่จับและไล่กลับ ไล่มันกลับไปที่บ้านของตัวเองได้ถึงสามครั้งสามหน ครั้งที่สามนี้มันสำคัญมากที่จะต้องจารึกไว้ในชีวประวัติของไก่ขาวตัวนี้ มันหนีมาแล้วบุกตะลุยแหวกผู้คนมาถึงกุฏิท่านอาจารย์กงมาเลยทีเดียว เจ๊กเบ้ก็ไม่กล้าเข้าไปตาม มันก็อยู่ที่นั่นไม่ไปที่ไหน เข้าไปอยู่ใกล้ๆท่านอาจารย์ หากินอยู่ที่นั่น นอนอยู่ที่นั่น แสดงถึงความเป็นผู้เจอเจอที่สัปปายะ คนทั้งหลายก็มาดูมันอยู่ที่นั่น อยู่มากันหนึ่งท่านอาจารย์ย้ายไปนอนกุฏิอื่น เจ้าไก่ขาวมันก็ตามไปด้วย ท่านย้ายไปหลังไหนวันไหน มันก็ย้ายตามไปหลังนั้นวันนั้นเหมือนกัน เป็นอย่างนี้อยู่โดยตลอด ท่านอาจารย์สั่งสอนให้มันขึ้นไปนอนบนต้นไม้ต้นไหน มันก็ขึ้นต้นนั้น บอกให้หยุดมันก็หยุด บอกให้เดินมันก็เดิน มันทำให้ท่านรักสงสารเหมือนมันรู้ภาษาท่านพูด เมื่อท่านอาจารย์อ่านหนังสือวินัย เจ้าไก่ขาวก็ไปอยู่ข้าง นั่งอยู่ข้างๆ นอนอยู่ข้างๆ อย่างน่าอิจฉา มันเหลือบตามองบ้าง ดูบ้าง ดูหนังสือที่ท่านจับอยู่นั้น คนทั้งหลายก็เฮฮากันมาดู ต่างก็พูดว่า ไก่ตัวนี้มันเป็นอะไร ครั้นต่อมาอีกไม่นานนัก คนทั้งหลายก็เที่ยวล้อเล่นกับมัน หลอกมันต่างๆนานาด้วยความน่ารัก มันก็ชักจะรำคาญจึงเกิดการเตะตีคนขึ้น เป็นอันว่าใครมากวนมันมันเตะเลย เมื่อเป็นเช่นนั้น เด็กน้อยเด็กเล็กมากัดมาเล่นกับมันมันเตะหมด ไม่มีใครกล้าทำอะไรมัน เพราะมันเป็นไก่ท่านอาจารย์ไปแล้ว มันเตะคนก็อันตราย เพราะเดือยมันยาวๆ ทายกทายิกาทั้งหลายภายในวัดจึงพากันคิดจะตัดเดือยมัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่คน แต่เรื่องนี้เจ้าไก่ขาวมันคงคิดว่าเกิดอันตรายแก่มันในที่สุด มันถูกตัดเดือย ถูกตัดความเป็นผู้กล้าของมันออก แม่มันโมโหเป็นวักเป็นเวร โกรธจัดเหลือกำลัง วิ่งไปขันไปทั่วๆบริเวณวัด มันแหกปากร้องจนน่ารำคาญ แต่ไม่ทำลายสิ่งของ ขี้ก็ไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ขี้เป็นที่เป็นทางดี แต่มันไม่ยอมเล่นกับใครๆ ไม่ปันใจให้ใครอีกต่อไป พระอุโบสถวัดทรายงาม ในที่สุดเมื่อคนไล่มัน เล่นกับมันมากเข้าไม่สงบ มันจึงไม่มาถิ่นแถวที่คนอยู่อีกต่อไป ไปอยู่ตัวเดียวหากินอยู่ตัวเดียว อยู่เดียวเดียวเดียวดาย สงัดกายสงัดจิต ที่ศาลามุงกระเบื้องไกลๆโน้น เมื่อมันไปอยู่ที่ไกลๆ คนก็ตามไปกลัวล้อเล่นกับมันอีก เพราะมันน่ารักตัวใหญ่ เป็นไก่โอ๊ก เป็นไก่เชื่องเชื่อง ในที่สุดมันรำคาญมนุษย์มากเข้าก็ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเจ๊กเบ้ด้วยความเศร้าสร้อยหงอยเหงา เดินคอตก มันเดินไปมองดูก็รู้ว่ามันคอตกตก เป็นไก่เศร้าขาดความอบอุ่น เสียความรู้สึกดีๆกับคนมาวัด แล้วก็ไม่เดินทางกลับมาอีกเลย มันคงคิดได้ว่า ถึงแม้เราจะอยู่ที่ใด เขาก็คงไม่คิดว่าเราเป็นคนดอก เขาคงเห็นเราเป็นไก่ ตายเกิดเอาชาติใหม่ดีกว่า มนุษย์นี้นอกจากจะยุ่งกับตัวเองก็ยังไม่พอ ยังมายุ่งกับเราซึ่งเป็นไก่ ไม่มีสัตว์ประเภทใดที่จะทำให้มนุษย์พอใจในการละเล่น มนุษย์นี้เป็นเหมือนสัตว์ที่เป็นโรคประสาท เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อีชอบ อีก็ชม อีชัง อีก็แช่ง ขนาดเราเป็นไก่ยังอดทนไม่ได้ มนุษย์เล่าจะทนกันและกันได้อย่างไร เรื่องไก่ขาวนี้ทำให้ฆราวาสญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมกับท่านอาจารย์กงมา เปลี่ยนแปลงไปเยอะ บางคนถึงกับเลิกคิดจะฆ่าสัตว์ตลอดชีวิต บางคนตั้งสัจจะอธิษฐานจะรักษาศีลตลอดชีวิต บางคนก็เสียใจในสิ่งที่ตนได้กระทำกับไก่ไว้ แสดงอาการรู้สึกผิด แต่สำหรับบางคนมาดูดูแล้วก็ไป เหมือนทัพพีไม่รู้รสแกง เรื่องไก่ขาวยังไม่จบ แต่กลัวจะยาวเกินไปจึงขอจบเพียงแค่นี้ น่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์จริงๆ ความฝันกลายเป็นความจริง ก็คือโยมหลวน ทำไมฝันได้แม่นยำอะไรขนาดนั้น ฝันว่าได้ช้างเผือกสองเชือก แม่ลูก อันหมายถึง พระอาจารย์กงมากับสามเณร แล้วเมื่อลูบคลำไปมา ช้างเผือกกลับกลายเป็นไก่ขาว และในที่สุดไก่ขาวตัวนั้นก็มาจริงๆ ชนทั้งหลายที่รู้เรื่องนี้ก็อัศจรรย์ไปตามๆกัน และเรื่องไก่ขาวนั้นยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่า ชรอยจะมีบุคคลผู้มีบุญวาสนาเข้ามาบวชมาเกิดที่วัดไทรงาม จนกลายเป็นพระที่บริสุทธิ์สะอาดเหมือนดั่งขนของไก่ขาว และมีจิตใจอาถรรพ์ในธรรมเหมือนไก่ขาวที่ไม่กลัวความตาย ไก่ขาวนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีและไก่ขาวตัวนี้อาจจะกลายเป็นช้างเผือกตัวขาวตลอดในวงการพระพุทธศาสนา